สวัสดีครับผมไม้นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม อาร์ โอ วี ครั้งแรกนะครับวันนี้ครับผมก็จะมาเลือก skin นะครับนี่ครับตัวนี้ครับ valhein นะครับ นี่ครับโอเคจากนั้นก็กดครับโอเคเหลืออีกไม่กี่วิแล้วครับเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับเราก็อย่าเหม่อครับโอเคถ้าพร้อมมาแล้วไปเริ่มกันเลยครับสามสองหนึ่งโอเคโอเคเราถูกจัดอยู่ในโหมดแล้วนะครับโอเคเร็วมากครับโทรศัพท์ผมเร็วมากครับ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
แต่ว่าไม่ได้เป็นแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแค่
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ครึ่งเปอร์เซ็นต์เอง เฮ้ยไม่ใช่ผมไม่รู้อะโอเคไม่โอเคไม่เป็นไร
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมว่ามาทางนี้ดีกว่าไหมตรงนี้ศัตรูมันปรากฏย่อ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 พวกแกพวกแกเสร็จฉันแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาย่าฮ่าฮ่าฮ่าโอเคได้แล้วครับโอเคมันอยู่ตรงไหนต่อวะย่อโอเคได้แล้วโอ้โหหนีเสือปะจระเข้ไอ้เหี้ยต้องหนีเสือปะจอจระเข้เนี่ยนะเอ้าโดนโดนอีกแล้วอือหือเฮ้ยต้องหนีเสือปะจระเข้เนี่ยเนี่ยนะไอ้เหี้ยก็ตายแล้วเชี่ยไม่ไอ้เหี้ยไม่ทันตั้งตัวผมว่าอันอันอันที่ว่ารูปมือสองข้างอย่าเพิ่งกดนะเป็นการเพิ่มพลังและชูกำลังนะเฮ้ยว่ามันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่ามาเร็วมาเร็วอย่าให้อย่าให้เป็นแบบนี้แบบเมื่อกี้นะเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วอะยังไงมันต้องเป็นแบบนั้นอะอยู่ไหนวะนี่ไงเพิ่มพลังหยุดไปไหนวะดูสิเฮ้ยย่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ultimate.
เฮียตายแล้ว
Team has destroyed
ตายไปสองครั้งแล้ว
Shut down.
ซื่อซานเออยีโอเคลิงทางไหนวะเฮียกูกูจะผ่านไหมเนี่ย
Ultimate. Shut down.
โอเค
Enemy.
มีคนมาไหมเนี่ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย หยุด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 มาผมมาช่วยนะมาช่วยกันช่วยกันช่วยกันนะช่วยกันเย่โดนฉันแย่งหยุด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 เร็ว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 โอเคย่อ
Triple kill. Quad kill. Mega kill.
เฮียกูไม่กูไม่ไม่ไหวแล้วอะ
Nice assisting.
นี่ไงโย่
Your team has destroyed a tower.
โย่
Legendary.
โอ้ย
Down.
ตายแล้วสามฆ่าได้สิบหก
Team has destroyed a tower.
เร็วสิวะจิวปาชีลิวเซซานเออยีโอเคได้แล้วฉันได้กี่คนแล้ววะเนี่ยเร็วเข้าเร็วเข้าเฮ้ยมันไม่ได้โอเค
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. Ultimate. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ชีวิตถึงจะสวยงามแค่ไหน
Double kill.
สุดท้ายก็มีจุด
Shut down. Double kill.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  โอเค โอเค
Your team has destroyed a tower.
โอเคเฮียเขาแย่งกู
Shut down. An ally has been defeated.
มาเร็ว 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 จะโผล่มาไหมเนี่ย โผล่มาตรงไหนดีเนี่ย
You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. Double kill. An enemy has been defeated. Shut down. You have defeated an enemy. Double kill. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An Ally has been defeated. An ally has been defeated.
ดูสิมีปะจะมีศัตรูคนไหนบุกเข้ามาไหมเอ้ย อย่าบอกนะว่า ตรงนี้เปล่า เออตรงไหนตรงไหน โอเคตรงนี้เราไปได้ได้แล้วเพราะว่ามันถูกทำลายแล้วป้อมถูกทำลายแล้ว นี่แน่ เอ้ยตรงนี้ไปเราไปไม่ได้ ดูสิจะมีใครโผล่มาไหม
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
โอเคเรียบร้อย
An enemy has been
เอา โดนแย่ง
แค่ไหน
defeated.
สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือนกัน
โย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 
Ultimate. Double kill. Triple kill. Aced. Aced.
เอาโดนแย่งแล้วอะ
An enemy has been defeated. Dominating.
โอเคดูซิว่าเราจะได้กี่คะแนนเราจะเป็นไอ อ่าเราจะเป็น MVP หรือเปล่าโอเค Victory แล้วเราชนะ พวกเราชนะกันแล้ว ดูสิฉันได้กี่คะแนน carry มือใหม่บวกห้าสิบหกโอเค เหรียญ R อะไรนะแปดสิบ pentakill ครั้งที่หนึ่ง อะไรเนี่ย เราใช้ M MVP ไหม ว้าว เย่เราเป็น MVP อะไรเนี่ย ได้รับรางวัลเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยเหมือนโรนัลโดเลยโอเคช่างมันไม่เป็นไร โอ้เหมือนโรนัลโดจริงๆด้วยครับเพื่อนๆดู ใส่ชุดเหมือนโรนัลโดเลยครับ โอเค ก็คือว่าผมเป็น MVP นะครับ เป็น MVP โอเค จบไปแล้วครับสำหรับใครชอบลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ช่อง My Channel จีนไทยแท้ทั้งสองช่องนะครับ โอเค งั้น ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วสำหรับผมบอกหน่อยครับว่า มีใครเลือกเลือก skin แบบว่าเป็นตัวละครแบบผมบ้าง แล้วก็เป็น MVP เหมือนผมบ้างก็คอมเมนต์มาได้ ตรงด้านล่างด้วยนะครับ ใจเจี้ยสวัสดีครับ